สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ เลี้ยงบ้านบ่ายจีแอสเซทแมนเนจเมนต์ค่ะอีพีนี้นะคะยิ้มมาอยู่ที่ตำบลหนองตำลึงอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีค่ะพาคุณผู้ชมนะคะมาชมบ้านทาวน์โฮมสวยๆในโครงการค่ะหมู่บ้านดอนเจริญวิวลล่านั่นเองค่ะและการเดินทางมายังโครงการนะคะก็เดินทางสะดวกสบายค่ะเพราะใกล้กับทางด่วนมอเตอร์เวนะคะเดินทางผ่านทางถนนเทศบาล4ค่ะโครงการนี้อยู่ใกล้หลังชุมชนนะคะอยู่ใกล้กับ โรงเรียนชุมชนนะคะวัดหนองตำลึงค่ะและก็ยังอยู่ใกล้ก,ลกับศูนย์การค้ามากมายเลยไม่ว่าจะเป็นนะคะดูโฮมเทสโก้โลตัสบิ๊กซีและร้านสะดวกซื้อแบบครบครันค่ะภายในบริเวณโครงการเงียบสงบน่าอยู่ค่ะเหมาะสําหรับการใช้เป็นที่อยู่อาศัยนะคะสําหรับบริเวณภายในบ้านจะสวยน่าอยู่แค่ไหนถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วแล้วก็ตามยิ้มไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะยิ้มก็มาอยู่ที่บ้านเลขที่117ทับ22นะคะบ้านหลังนี้มีขนาดพื้นที่25ตารางวาค่ะ มีทั้งหมดนะห้องนอน2ห้องน้ำา2ที่จอดรถค่ะเป็นดโฮมขนาด2ชั้นนะคะเดินจากบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านคุณผู้ชมจะพบกับห้องโถงค่ะขนาดกว้างมากๆเลยทีเดียวค่ะซึ่งนะคะสามารถที่จะแบ่งสัดส่วนสเปซเนี่ยได้นะครับหลายพื้นที่เลยไม่ว่าจะเป็นนะคะโซนแรกค่ะใช้เป็นห้องนั่งเล่นนะคะแบบลิฟวิ่งรูมค่ะหรือว่าห้องรับแขกก็ได้เช่นกันนะคะเพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์นะคะ โซฟาโต๊ะกลางชั้นวางทีวีหรือจะติดตั้งทีวีแบบติดผนังเนี่ยก็สามารถทําได้เพราะว่าผนังเขากว้างมากๆเลยค่ะถัดเข้ามานะคะภายในบริเวณของตัวบ้านค่ะคุณผู้ชมสามารถที่จะกั้นห้องแยกหรือว่าใช้ชั้นวางนะคะกั้นสเปซเพื่อทําเป็นห้องทํางานหรือว่ามุมอนเนกประสงค์ก็ได้ค่ะและสําหรับท่านไหนนะคะที่นะคะมีสมาชิกอยู่ในบ้านเยอะๆนะคะใช้เป็นห้องรับประทานอาหารค่ะก็สามารถตั้งโต๊ะรับ ทานอาหารได้ตั้งแต่4ท่าน6ท่าน8ท่านได้แบบสบายๆค่ะพื้นที่ด้านหลังของตัวบ้านนะคะมีการต่อเติมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทั้งบริเวณหลังคาและปูพื้นกระเบื้องนะคะซึ่งพื้นที่นี้คุณผู้ชมนะคะสามารถที่จะบิวอินค่ะเป็นกลัวไทยในการเตรียมอาหารได้เพิ่มเคาน์เตอร์นะคะการทําอาหารหรือว่าจะใช้เป็นพื้นที่ซักล้างค่ะก็สามารถทําได้มีพื้นที่เหลือกว้างๆเลยละค่ะ บริเวณชั้นล่างมีหนึ่งห้องน้ำค่ะมีสุขภัณฑ์ครบครันพร้อมกับฝักบัวสามารถอาบน้ำบริเวณด้านล่างได้เดี๋ยวเราตามไปดูด้านบนกันดีกว่าค่ะ บ้านหลังนี้ค่ะมี2ห้องนอนนะคะมีขนาดใหญ่พอๆกันค่ะสำหรับห้องนอนแรกกับมาสเตอร์เบดรูมนะคะห้องนี้มีขนาดกว้างมีหน้าต่างค่ะเปิดรับรมลมระบายอากาศรอบๆห้องค่ะและที่สำคัญนะคะสามารถที่จะเปิดไปยังนะคะพื้นที่ระเบียงนะคะกับประตูกระจกบานสไลด์ค่ะ ซึ่งนะคุณผู้ชมค่ะสามารถที่จะทําการบิวอินนะคะในส่วนของตัวห้องนอนค่ะได้แบบตามสไตล์ของคุณเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการนะคะเพิ่มนะกับเตียงขนาด5-6ฟตุตค่ะหรือจะเป็นเฟอร์นิเจอร์แบบครบครันค่ะทางตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งนะคะยังมีพื้นที่เหลือๆให้ใช้งานแบบสบายๆค่ะ บริเวณห้องที่2นะคะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะซึ่งห้องนี้มีขนาดกว้างเช่นกันค่ะคุณผู้ชมนะคะสามารถใช้เป็นห้องนอนนะคะขนาดใหญ่ได้เลยค่ะเพิ่มเติมนะคะกับเตียงนอนนะคะขนาด5-6ฟุตและเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันค่ะซึ่งห้องนี้มีหน้าต่างค่ะเปิดรับลมบรรยากาศดีดีบริเวณ,เวณหลังบ้านและรอบตัวบ้านได้ด้วยค่ะ ห้องน้ำนะคะบริเวณชั้น2เป็นห้องน้ำส่วนกลางใช้ร่วมกันค่ะพร้อมกับสุขภัณฑ์ครบครันการเดินทางไปยังหมู่บ้านดอนจเจริญวินล่าเริ่มต้นที่หน้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ชนุรีขับตรงไป2.8กิโลเมตรแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนเทศบาล2จากนั้นขับไปอีก3กิโลเมตรแล้วเลี้ยวขวาเข้าถนนเทศบาล4ขับตามทางไปอีก2กิโลเมตรจุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนค่ะที่ชมในะคะ่ะ EP นี้ไปแล้วค่ะและสนใจอยากจะเป็นเจ้าของบ้านเทาวน์โฮมสวยๆหลังนี้ในอำเภอพานทองแล้วแล้วก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะผ่านทางทั้ง2ช่องทางด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็น f a c e b o o k Fanpage J a s s e t Management หรือ Youtube Channel เรื่องบ้านบ้านบ y าย s จไอเอช a อ a เ e น e ค่ะเรานะคะยังมีบริการให้คาแนะนาและยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ และนอกจากที่นี้แล้วนะคะยังมีทัพพร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายที่มากๆเลยค่ะที่ยิ้มจะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันยังไงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับ EP นี้หมดเวลาลงแล้วยิ้มขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ EP นะสวัสดีค่ะ